เอาละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แต่เช้าเลย โชคดีแต่เช้า มื้อนี้ภาพเนี้ย <coughs> ชมรมนักวิ่งประจำทิว ประจำตลาดเสริมสุขนะครับ ก็ได้มาทำความสะอาดวัด กวาดเดิ่นวัดคู่มื้อคู่มื้อครับ ยายตุ่มยิ้มเนี่ย ยายตุ่มยิ้มเนี่ย ออกทีวีเด้นี่ ออกทีวีเด้ จะได้ออกทีวีเด้ เออ ยิ้มเนี่ย โอ้ เสียงกวาดพื้นดังกวกกวกกวกเลย เพิ่นนี่แฮงดีคักว่ะ แฮงดีหลาย แฮงดีหลาย เออ เอากวาดเดิ่นวัดซอยกันครับพี่น้อง ยามเช้าแต่เช้าทุกมื้อทุกมื้อไปวิ่ง ไปวิ่งแล้วก็มากวาดเดิ่นวัด รักษาความสะอาดซอยกัน ซอยหลวงพ่อ พระหน่อยรูป ก็เลยกวาดเดิ่นวัดบ่ไหว แม่ออกก็เลยมากวาดซอย เป็นยังบุญเป็นยังกุศลอยู่ดอกเนาะ พี่น้องก็อย่าลืมมาเที่ยวนะครับเด้อ วัดสุขาวดีครับ วัดสุขาวดีนะครับนี่ วันที่ 2 ถึงวันที่ 12 กุมภานี่ครับ เพราะว่าเพิ่นจะมีงานฝังลูกนิมิตนะครับ 12 มื้อ 12 คืนนะครับ วันที่ 2 ถึงวันที่ 12 กุมภา ปี 2567 นะครับ งานบุญงานใหญ่บุญนะครับ เป็นงานบุญงานกุศล ฝังลูกนิมิตวัดสุขาวดีนะครับ โบสถ์ก็งามงามเด้พี่น้อง เบิ่งวัดสุขานี่ โบสถ์อย่างงามเลยเนี่ย สร้างหมด 10 กว่าล้านครับ หลวงพ่อเพิ่นมีเจตนารมณ์ที่จะบ่อยากให้นกพิราบขึ้นจับทางหลังคาได้ เพิ่นเฮ็ดอย่างดี นกพิราบก็จับบ่ได้คือกันครับ เนี่ยเบิ่งเอาตัว โอ้ งามแท้ๆ งามออดหลอดเลย เนี่ย เออ งามคัก งามคัก พี่น้องก็อย่าลืมมาเที่ยวเด้อครับเด้อ วัดสุขาวดี ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนินนี่แหละครับ นี่นะ โอ้ แม่ออกเพิ่นพากันซอย มันพากันมาทำความสะอาด ทางนี้ก็แผนกล้างห้องน้ำครับนี่ แผนกล้างห้องน้ำ โอ้ <coughs> เป็นยังไงเนาะ ทางนี้ล้างห้องน้ำคือเงียบแท้เนาะ บ่กล้าอ้าปากบ่เหรอ
ล้างห้องน้ำค่ะ
เออ ทำบุญแต่เช้าเลย เออ โชคดีแต่เช้า
ทำความดีแต่เช้า วันนี้ทำความดีแล้ว
เออ ล้างทุกมื้อทุกมื้อแหละครับ
ล้างทุกมื้อ
เออ ชมรมออกกำลังกายของไอ้นี่แหละ หมู่ 8 ทิวสวน เออ เออ พระหน่อยรูปล้างบ่ไหว
ห้องน้ำเยอะ
เออ
ห้องน้ำเยอะ
เออ ห้องน้ำ
สะอาด
ฝั่งทางนี้ก็ 20 ห้อง ฝั่งทางเมรุมันก็อีก 20 ห้องครับ ซอยๆ กัน น้ำตกก็มี แต่ว่าน้ำตกยังบ่ทันตก ยังบ่ทันเปิดนะครับ พี่น้อง มาเบิ่งเอาเด้อ มาเที่ยวเด้อ วัดสุขาวดี เออ สะอาดนะครับ นี่น้ำตกหลวงพ่อเพิ่นเฮ็ดเอาไว้นะครับ น้ำตกอย่างงามนะครับ นี่มีพญานาค มีบ่อ มีให้อาหารปลานะครับ พี่น้องก็อย่าลืมชวนกันมาเที่ยวนะครับเด้อ นี่พญานาค พญานาคตัวบักใหญ่อย่างยาวเลยครับเนี่ย โอ้ สองตัวบักใหญ่เลยนี่ พญานาค เบิ่งตัว โอ้ งามคัก งามคักพุ่นน่ะ ตอนเช้าๆ จังซี่นี่ โอ้ งาม นะครับ เนี่ยวัดสุขาวดีนะครับ พญานาคอย่างงาม เป็นแหล่งท่องเที่ยว หรือว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของอำเภอสูงเนินนะครับ หลวงพ่อเจ้าอาวาสพระอธิการลาธรรมชโยนะครับ เป็นผู้สร้างผู้หนึ่ง นี่สะพาน สะพานไปให้อาหารปลานะครับ ปลาก็หลายหลาย อัศจรรย์นะครับ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งมาเที่ยวนำกันเด้อ นี่แหละวัดสุขาอยู่ติดถนนมิตรภาพนี่แหละ หน้าโรงท่อนี่แหละครับ เลยบริษัทซีเกตมาหน่อยนึงนะครับ เนี่ยพญานาค โอ้ อัศจรรย์ อย่างงามเลยนะครับ เชิญนะครับเด้อ เชิญพี่เชิญน้อง เชิญป้าเชิญลุง เชิญพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮามาเที่ยวนำกันนะครับเด้อ นี่ เบิ่งตัว โอ้ อันนี้พระพรหมนะครับ พระพรหมทำมาจากนั่น โบสถ์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ อันนี้หลวงพ่อเพิ่นก็ปั้นอีกแล้ว หลวงพ่อเพิ่นก็สร้างพญานาคนะครับ อันนี้ปางพญานาค ปางจากเพิ่นบ่ทันแล้วนะครับ เพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้วนี่ อัศจรรย์อย่างงามเลย ลงไปในสะพานนี่ เที่ยวให้อาหารปลาเนาะ สะพาน ฮึบ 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 มีสะพานพร้อม ให้อาหารปลานะครับ นี่พญานาค โอ้ สวยงามทีเดียวนะครับ เชิญพี่เชิญน้อง เชิญป้าเชิญลุง เชิญพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าอาวอานะครับ มาเที่ยว พี่น้องชาวไทยเฮามาเที่ยว บ่ได้เสียค่าหยังดอกครับ บ่ได้เสียค่าผ่านประตงประตูหยังดอก มาโลด มีน้ำบริการฟรีพร้อม น้ำดื่มนะครับ นี่อยู่ใต้ฮ่มมะขามนี่ น้ำดื่มเย็นๆ นะครับ เชิญพี่เชิญน้องมาเที่ยวเด้อ นะครับ นี่วิวตรงนี้สวย โอ้ อัศจรรย์เลย โอ้ งามคัก งามคัก พี่น้อง อยู่ใกล้ๆ บ้านเฮานี่แหละนะครับ ออกจากนี่ก็ไปเที่ยวน้ำตกวังนิลบัดนี้ครับ พี่น้องเอ้ย ไปเที่ยวน้ำตกวังนิลแล้วก็ไปเที่ยววัดสรพงษ์ วัดอยู่ใกล้ๆ กันนี่หลายวัด วัดแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เชิญพี่เชิญน้องไปเที่ยวเด้อ เอาละ คลิปนี้ขอส่ำนี้ครับก่อนเด้อนะครับเด้อ อย่าลืม ถ้าชอบอกชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโชคเด้อ พี่น้องเด้อ